5 พื้นฐานผู้ประกอบอาชีพต้องรู้ถ้าไม่อยากเจ๊งครับเนื่องด้วยช่วงโควิดช่วงนี้นะครับหลายๆคนนะครับ กำลังประกอบอาชีพอย่างประสบปัญหาอย่างมากมายเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตั้งรับไม่ได้เตรียมตัวครับเพราะว่า5ปี10ปีทำการค้าการขายกันมาก็ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยไม่ได้ทันตั้งตัวครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโควิดนี้ เจ๊งด้วยประยุทธ์เจ๊งด้วยรัฐบาลเจ๊งด้วย ผู้หญิงนะครับหลายครั้งหลายคราวนะครับได้บ่นได้ว่านะครับแต่ทั้งที่ตัวเองนะครับไม่ปรับตัวก็แนะนำให้ปรับตัวนะครับอย่างเช่นช่วงนี้นะครับร้านอาหารร้านอะไรในตอนนี้ครับเจ๊งกันละนาวนะครับเนื่องด้วย ไม่ได้ทันได้ปรับตัวแต่อีกหลายๆร้านครับวันนี้เราก็ต้องบอกเฮ้ยเป็นโอกาสทองของเขาครับเพราะว่าเกิดการขายออนไลน์เกิดการทำตลาดขายออนไลน์โดยตรงครับเกิดการว่าเฮ้ยโทรมาสั่งเราส่งนะครับไม่ว่าจะแก๊ปจะฟู้ดอะไรตอนนี้คือคนเขาไม่ออกไปไหนครับใครเขาจะออกมากินร้านอาหารนะครับวันนี้เราก็ต้องปรับตัวมาทำยังไงได้ให้มันเกิดเป็นออนไลน์ถูกต้องไหมครับแต่ในขณะเดียวกันครับมันก็ต้องมีพื้นฐานของพวกนี้อยู่นะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับต่อให้โควิดหมดแล้วพื้นฐานตรงนี้ไม่มีนะครับคุณเจ๊งทันทีและพื้นฐานที่1ที่ผมจะแนะนำนะครับพื้นฐานประสบการณ์ครับจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับวันนี้ไม่ใช่คุณคิดแล้วคุณทำเลยคุณหนึ่งนะครับคุณต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนคุณต้องเข้าไปสัมผัสจริงนะครับวันนี้คุณจะเป็นช่างแอร์คุณอยากเป็นช่างแอร์คุณก็ต้องไปอยู่ร้านแอร์เรียนรู้นะครับว่าเขาติดยังไงซ่อมยังไงทำยังไงและเขาเจอปัญหาอะไรประสบปัญหาอะไรก่อนที่คุณลงสนามจริงนะครับคุณจะวิ่งนะครับคุณก็ต้องไปฝึกวิ่งก่อนคุณจะวิ่งให้ครบ5กิโลได้เนี่ยอยู่ดีคุณไปวิ่ง5กิโลนะผมบอกเลยอาจจะจบแต่เวลายาวแล้วก็เหนื่อยมากนะครับเพราะคุณขาดการฝึกซ้อมมาครับแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณฝึกซ้อมมาแล้วคุณลงสู่สนามจริงของการวิ่งเนี่ยคุณรับมือได้อย่างแน่นอนและรับมือได้ดีด้วยถ้าคุณมีประสบการณ์ และ2ครับ ศึกษาตลาดและวิเคราะห์คู่แข่งศึกษาตลาดและวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยมีนิสัยที่ชอบแบบว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนเปิดดีแล้วอยากเปิดตามอ่ะคุณเชื่อไหมครับก่อนหน้านี้มีปัญหากันก็คืออะไรรู้ไหมครับร้านขายของชำครับเห็นร้านนี้ขายดีร้านข้างๆเดินไปไม่เท่าไหร่เปิดอีกร้านหนึ่งนะครับดีไม่ดีในช่วงแบบในจังหวะ100 เมตรนะครับมีกันติดกันถึง 2-3 ล้านครับอันนี้คุณว่าจริงไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมให้ศึกษาคู่แข่งครับศึกษาคู่แข่งว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยเปิดเนี่ยแล้วเขาเพียงพอไหมครับรองรับต่อตลาดต่อพื้นที่ตรงนั้นเพียงพอไหมไม่ใช่ให้เราไปเปิดแข่งครับเราก็เปิดให้มันไกลออกไปให้มันกระจายกันนะครับพอคุณไปเปิดร้านที่2ตรงนั้นก็แค่แชร์ตัวเลขอะของร้านแรกออกมาคุณก็ไปดูพื้นที่ครับที่มันรองรับคุณในการเปิด ไม่ใช่ว่าเปิดแข่งกันครับเราต้องเปิดแยกครับกระจายครับวิเคราะห์คู่แข่งนะครับก็ดูว่าเฮ้ยร้านเนี่ยเขาเปิดมานานหรือยังกลุ่มลูกค้าเขาคือใครเราจะชนะเขาอย่างไร เราจะมีอะไรที่มันเหนือกว่าเขาจะมีอะไรที่ขายมากกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาแต่ทำอะไรได้มากกว่าเขาหรือจะลงไปเล่นราคาเลยเพราะตลาดนี้มีแต่ราคาอย่างเดียวลองดูดีๆครับราคาเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับอย่าเพิ่งลงไปเล่นบางทีลงไปเล่นของเรื่องราคาเลยสุดท้ายนะครับพากันพังพากันเจ๊งกันไปหมดนะครับเพราะสุดท้ายมันก็ต้องการรายได้เพื่อไปจ่ายรายจ่ายให้ cover กันไม่ใช่ว่าแม่ค้าแผงนี้กับแผงนี้มาเปิดแข่งกันเสร็จรู้ว่าร้านนี้ขาย2บาทร้านนี้ตัด 1.5 ร้านนี้ตัด1บาทร้านนี้ตัดเหลือ50ตังค์ตัดไปตัดมาครับสุดท้ายเจ๊งครับวันนี้เราอาจจะเพิ่มเช่นการบริการที่ดีกว่าครับทำไข่แพ็คถุง packing ให้ดีนะครับแล้วก็อัปเกรดว่าเราพื้นฐานมาตรฐานไข่เบอร์0เบอร์ใหญ่เท่านั้นแข่งอาจจะแข่งไปทางด้านคุณภาพถ้าวันนี้คุณลงไปแข่งทางด้านราคาวิเคราะห์คู่แข่งได้ไม่ดีพอนะครับแล้วคุณลงไปเล่นผมบอกเลยครับเหนื่อยครับและ3ครับที่ผมจะแนะนำเลยนะครับขาดความสม่ำเสมอครับด้วยบางทีนะช่วงแรกๆเรา อยากได้ลูกค้านะครับทำดีทำทุกอย่างนะครับเพื่อได้เข้ามานะครับแต่พอทำไปสักพักครับเกิดการเฮ้ยพอแล้วเหนื่อยแล้วกำไรก็น้อยยังต้องมาทำถึงขนาดนี้นี่แหละครับนิสัยของว่าขาดความสม่ำเสมอพอขาดความสม่ำเสมอเนี่ยพอถัดมาเรื่อยนะครับเราก็จะค่อยๆเสียของที่เราเคยได้มาไปเราทำให้เขาอย่างดีเลยครับแต่รอบ2มาทำไม่ดีก็ได้ราคาแค่นี้เราต้องมีความสม่ำเสมอต่อการทำงานก็ดีครับเช้าคุณตื่นคุณก็ต้องตื่นเช้าอย่างเงี้ยจนมันสำเร็จแล้วมัน success แล้วจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามันยังไม่จริงอ่ะแล้วคุณหลงตัวเองว่าเฮ้ยมันตอนนี้มันสำเร็จมันดีแล้วมันจริงแล้วไม่ใช่นะครับคุณยังขาดความสม่ำเสมอครับและ4ครับคนไทยผมบอกเลยนะครับกว่า 89-90% นะครับประกอบกิจการเนี่ยโดยไม่รู้พื้นฐานบัญชีครับผมก็เช่นกันที่ผมผ่านเข้ามาแล้วผมไม่รู้พื้นฐานบัญชีแล้วมันเกิดเหตุอะไรทำยังไงแล้วสมมติสรรพากรเข้าทีนึงดีกว่าคุณกำไรไม่ได้เยอะนะครับพอโดนเข้ามาทีนึงคุณอาจจะเจ๊งหรือล้มละลายไปเลยก็ได้นะครับเพราะด้วยความไม่รู้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาไม่ฆ่าคุณหรอกครับคุณคุยกับเขาตรงๆว่าเราไม่รู้เราต้องทำยังไงแก้ยังไงนะครับดังนั้นพื้นฐานบัญชีอีกเรื่องนึงเลยผมแนะนำนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญทำให้ถูกต้องครับและ5ครับพื้นที่ทำเลครับวันนี้หลายๆคนเฮ้ยต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจทำอะไรไม่ใช่ว่าธุรกิจคุณออนไลน์ครับแต่คุณต้องการหน้าร้านไปติดถนนนะครับค่าใช้จ่ายก็แพงพื้นที่ออนไลน์จะอยู่ตรงไหนในซอกในซอยในอะไรนะครับเขาเดี๋ยวเขาเข้ามาครับเขาเข้ามาหาคุณไม่ต้องกลัวนะครับบางทีออนไลน์อ้าว foodpanda วิ่งรับส่งอาหารออนไลน์อย่างเดียวคุณไปอยู่ในซอยเขาก็มาครับเขาก็มารับเขาก็ส่งได้ครับแต่ถ้าพื้นที่ของคุณต้องการหน้าร้านพื้นที่ของคุณต้องการหน้าร้านหน้าร้านดูยังไงให้เหมาะก็ต้องเป็นแยกอยู่ในโซนถนนใหญ่อยู่ในโซนที่เห็นชัดไม่ใช่ว่าพื้นที่ของคุณต้องการหน้าร้านที่คนสัญจรไปมาต้องแวะต้องจอดต้องทำอะไรแล้วมันง่ายคุณไปอยู่ในซอยคุณก็เสียลูกค้าที่ต้องใช้บริการคุณนะครับไปเลยนะครับดังนั้นพื้นที่นะครับทำเลเนี่ยผมบอกเลยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการวิเคราะห์จาก1เป็น2จาก2เป็น1ผิดเพี้ยนนิดเดียวทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้ครับ สำหรับ 5 สิ่งนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับ คุณนำไปปรับใช้นำไปลองดูซิว่าเรายังขาดตรงไหนต้องเติมตรงไหนนะครับสำหรับช่วงโควิดนี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าแย่กันทุกคนนะครับไม่ได้ดีนะครับ แต่คนดีก็มีคนที่มันประสบความสำเร็จมีกำไรในช่วงนี้ก็มีนะครับ แล้วเราก็มองโอกาสของธุรกิจของเรานะครับ ว่าเฮ้ยจะพลิกไปยังไงได้มั่ง มองหาโอกาสของธุรกิจ อย่างตอนนี้คนขายเป็ดย่าง ไม่มีคนมาซื้อเลย แต่เขามองเอ๊ะทำยังไงให้เป็ดย่างของเขาเนี่ยขายได้ในช่วงอย่างเงี้ยในช่วงโควิดนะครับเขาอาจจะไปลงเรื่องออนไลน์ เล่นออนไลน์เป็นหลักครับ ส่งไปเลยทำไงทั่วประเทศ วันนี้รถฟีดมันมีวิ่งทั่วประเทศแล้วนะครับ ถ้าคุณทำยังไงให้เป็ดย่างของคุณขายไปได้ทั้งประเทศครับ ไม่ใช่แค่ในจังหวัดครับ อาจจะเล่นแค่ในจังหวัดก่อนนะคุณ Delivery ในจังหวัดก็ได้ เป็ดย่าง Delivery นะครับ แล้วคุณการันตีให้เขาเลยว่า ฉีกซองแล้วเข้าเว็บกินได้เลยอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันยังไงต้องพลิกธุรกิจแล้วขายได้ครับ ไม่ใช่ขายอยู่ที่เดิมๆ ขายหน้าร้านเดิมๆ วันนี้ลูกค้าต้องบอกตรงว่าเขาไม่ออกครับ เพราะเนื่องด้วยเนี่ยตอนนี้ อัตราการติดเฉลี่ยมันสูงขึ้นทุกวัน มันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เข้าใจนะทุกคนก็ต้องต่างด่ารัฐบาลโควิดนู่นนี่นั่นนะครับวุ่นไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าใจกัน ยังไงก็ลองกลับมาดู 5 พื้นฐานนะครับ ที่ผมแนะนำไปว่าเรายังขาดอะไรกับที่ผ่านมาบ้างครับ